เพลงแม่ ฟัง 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 เออ ร้องเพลงแม่ ก็เลือกไม่ได้และไปไม่ เออ เป็นมานะ ลาไม่ได้ เออ เอา เอา
กลัว
กลัวแดงเหรอ ฮะ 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 จัดการมันเลย ไม่ต้องให้มันมาใกล้เลยเนาะ เมื่อกี้แม่แอนโทรมา อะไรลูก มา มา มาคุยกับแม่ก่อน คุยกับแม่ แม่โทรมา หนูไปไหนมา ฮะ
มากลัวแดงอะ
นั่นแหละกลัวแดง มันยังไม่กัด มันกัดแมว มันไม่ได้กัดคนหรอก แม่ แม่มาแล้ว เดี๋ยวเปิดกล้องก่อน
กล้องสิ
เอาคุยกับแม่หน่อยลูกอะ อุ้ย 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 แอนดูท่า ดู ดู เอา เอา เฮ้ พลอย เอา พี่โซ เอาคุยกับแม่สิ โอ้ย มึงเจ้าก็อย่ามั่วหลาย
หนูจะมารับแม่ไหม
กัดเข้าที่ไหนเล่า ไอ้ มีไหม ฮะ มีไหม มันจะกัดรองเท้า เออ นี่อ่ะ ถ้าเว้า ถ้าเฮ็ดให้เบิ่งกะป๋า ยังสั่นละมุเจ้า มันยังไม่กัดหรอก เขาดูรองเท้าตั้งแต่ลงรถแล้ว รองเท้าคู่นี้อ่ะเพิ่งเอามา เดี๋ยวเด้อ แม่จะไปเอาโทรศัพท์ไปไว้อัน เอาแค่นี้นะคะพี่น้อง เดี๋ยวให้แม่เขาคุยกับลูกกัน มุเจ้ากับ ฮะ โอเค มา ผู้ใดว่าหมากัดข่อยมา หมากัดมา มาเบิ่ง หมู่เจ้าก็อย่าเว้าไปทั่วไปทีปหลาย คันกัดข่อยมันสิจ่งมันไว้อีแดง น้องพลอย มานี่สิ ไหน ไหนเลือดออกไหม ไหนดูสิ นี่ ก็ที่เดิมนี่ เห็นไหม ถามว่าเลือดออกไหม ก็มือที่เดิมนี่
แม่
เออ แม่ที่ไหน ไม่ใช่แม่ โอ๊ย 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 เอาโทรศัพท์ยายไปยังไง มานี่เลย เอาโทรศัพท์ยายมา มานี่ มานี่เลย หยุด ป๊าด ใครเอามาตั้งแต่เมื่อไหร่แม่ แอนอัดคลิปพร้อม ป๊าด อัดอันนั้นพร้อมแม่หนู เบิ่งแน่ โทรหาแม่แม่ เราอัดเป็นเสียงจังซี่แหม ข่อยบ่ได้เฮ็ดเด้อจ้า น้องเพชรเฮ็ดจ้า ดูเพื่อความสนุกนะคะ เพื่อความสุขบันเทิงนะคะ พี่น้อง มารับรองหลานบ่ได้อยู่ดอก อีแดงน่ะมันกัดลูกข่อยนั่น ว่าอารักขามันนี่ไม่ มันเห็นรองเท้าไง ไม่เคยเห็นรองเท้า มันก็เลยเข้ามา เนี่ยรองเท้ารูปแมวเนี่ย อานาอาร์ตซื้อให้รองเท้าเนี่ย
ขึ้นมา ขึ้นมา อันตรายลูก อันตราย
ขึ้นมาลูก ขึ้นมา ไม่ต้องลงไปตรงนั้นนะ ฮักน้องคือหยังนี่เด้อ ไอ้แดง ข้อยสิบอกให้ ผู้ใดมาเอาของมันเนี่ย ของในเนี่ย ถ้าขึ้นขี่ขึ้นหยังสิมันก็เซย มันให้น้องขึ้น อันลืมเอานั่นไหมพ่อ น้ำมันเนี่ยมาใส่ซาเล้งให้หลานขี่ไหม ให้โซไปซื้อวะ
ก็แล้วแต่เลย
เอาแล้วมีไฟอะไรอยู่ตรงเนี้ย ไฟพาขี่เนี่ย หลานข่อยก็อยากขี่รถขี่ลาไปละ เปลี่ยนบรรยากาศแน่ อะไรลูก หนูไหน ยายไปซื้อน้ำมันก่อนไง ยายไปซื้อน้ำมัน น้องเพชร ฟังยายนะ น้องเพชร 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 ถ้าไม่ใส่รองเท้ายายไม่มาหาเล่นด้วย ต้องไปใส่รองเท้าก่อน ดูพี่พลอยใส่สิ น้องเพชรไปใส่ก่อนเลย ฝากบอกในเด้อค่ะ ผู้ใดเป็นแฟนน้องเพชร แฟนคลับน้องเพชร ข่อยรักทั้งสองคนเด้อ ไม่ใช่ว่าค่อยจะมารักเพชรหรือพลอย ค่อยรักเท่ากันเลย นี่รองเท้าอยู่นี่ลูก รองเท้าอยู่นี่ค่ะ ดูเขานะ ที่บังคับให้ใส่ก็เพราะรักนะคะ ถ้ากลัวไปเหยียบหนามเหยียบอะไร มันจะเป็นอันตรายค่ะ ให้เข้าใจยายแตนด้วยนะคะ พี่น้อง เอาของตาออกลูก เอาไว้นี่แหละ ออก เออ มันเรียบร้อยแล้ว มันเต็มแล้ว ของตาออกเอาไปให้ตาออกเด้อ มา ใส่รองเท้าก่อน ถ้าหนูไม่ใส่นะ มันจะเหยียบหนาม มันจะเป็นแผล เข้าใจไหม มันจะได้ไปหาหมอ